นะคนส่วนใหญ่มาแล้วครับ ก็ถ้ำตรงนี้ครับเป็นสถานที่ถ้ำสุกรขาตา หรือว่าถ้ำคางหมูคางหมู คือแต่ก่อนมันก็จะต่ำกว่านี้นะครับต่ำกว่านี้แต่ตอนนี้เขาก็จะถมดินขึ้นมา ก็ประมาณนี้ครับนะแล้วก็ หลังจากที่ พระพุทธเจ้าเสด็จมาพระองค์ก็ประทับตรงนี้นะครับตรงนี้ ทีนี้พระสารีบุตรท่านท่านบวชมาสิบห้าวันนะ ท่านก็มาอุปถากพระพุทธเจ้าอุปถากพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วก็ ทีฆนขะซึ่งเป็นหลานของท่านเนี่ยออกติดตามคุณลุง เพราะว่าคุณลุงเนี่ยไปบวชในสำนักของอาจารย์ฉันชัย ฉันชัย แล้วก็มาบวชในสำนักของพระพุทธเจ้าก็เลย ไม่พอใจในคุณลุงที่ที่ไปบวชในสองสำนัก ทีนี้ก็มามาเห็นพระสารีบุตรคุณลุงอยู่ตรงนี้ครับ ก็เลยพูดว่าสิ่งที่คุณลุงทำเนี่ยข้าพเจ้าไม่พอใจ พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงธรรมะ เวทนาปริคหสูตร ก็คือพูดถึงสุขเวทนาทุกขเวทนาและไม่สุขไม่ทุกข์ จะทำยังไงให้เราไม่ติดในสุข คือมีสุขแต่ไม่ติดสุข ไม่ติดสุข มีทุกข์แต่ไม่ทรมาน ทำได้ไหมล่ะถ้าทำได้ก็จิตมันก็จะเหนือเหนือสุขเหนือทุกข์ มันก็จะสบาย สบาย เมื่อมันสบายมันก็สามารถที่จะมองเห็นธรรมะได้ เหมือนกับน้ำเนี่ยครับน้ำมันใส มันก็มองเห็นตัวปลาได้ใจเราก็เหมือนกันถ้าใจเราใสใจสะอาดเนี่ย มันก็จะเห็นสิ่งที่เราจะกินเข้าไป เราจะทำลงไปว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นโทษที่จะตีกลับมาหาเราไหมนะ ไม่ใช่ว่า ไปสั่งปลาตัวใหญ่ๆที่มันอันนี้ก็ผิดนะฮะ เพราะว่าโทษของมันก็คือปานา ปาณาติบาต แต่ถ้าเราเข้าใจมีจิตที่ละเอียดก็เราก็ไปหาที่มันมันตายแล้วที่เขาไม่ได้นั่นนะมันจะมันไม่ได้โทษเป็นภัย อ่าดังนั้น สิ่งที่อ่าจิตที่เราละเอียดอ่อนมันก็จะ ใสขึ้นแล้วก็มองเห็นได้แล้วก็งดเว้นได้ครับ คือชีวิตเรา ไม่จำเป็นต้องไปทำบาป อ่าเห็นไหมคนอินเดียเขาก็ กินผักกินอะไรเป็นเป็นอาหาร เขากินผักเป็นยา กินผักเป็นอาหารเป็นยาครับของเรานี่กินยาเป็นอาหาร ทีละกรรมนะ ครับ แถมยังกินมาม่าเป็นซองอีกนะ ยังกินครึ่งซอง <laughs> ซองซองนั่นเลย ครับ ดังนั้นเนี่ยก็ <coughs> ทำไมเขาถึงไม่เป็นโรคเป็นภัย เพราะว่าเขากินแต่ผักกินแต่อะไร ของเรามันปรุงแต่งมาก แล้วก็ทำให้ อ่าร่างกายมันรับไม่ได้ ทั้งที่พระพุทธเจ้าสอนว่า อ่า มัตตัญญุตา อ่า ก็คือมัตตัญญุตาภัตตสมิง ก็คือรู้จักประมาณในการบริโภคครับ คือเราไม่ได้กำหนดแคลอรี่ที่มันจะเข้าไป อ่า เรายัดเต็มอัตรา สุดท้ายมันก็เลย มันก็เลยไปเก็บแถวข้างๆครับ มันก็เลยเป็นห่วง สุดท้ายก็เลยห่วงกัน ถ้าเรารู้จักประมาณ มันก็จะร่างกายมันก็จะสมดุลครับ ดังนั้นเหมือนแต่พระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ก็เลยสอนให้เราเนี่ยฉันมื้อเดียว ฉันมื้อเดียว เพราะว่าระ- ระหว่างห่างเนี่ย มันก็จะดึงเอา เอาไอ้ตัวสำรองมาใช้เนี่ย ตัวสำรองมาใช้ มันก็จะหมดไป ครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เรามาเห็นนี่พระเสระทั้งหลายท่านก็ได้ปฏิบัติอย่างนี้ เอาไปก็จะได้พาบูชาสักการะนะสถานที่พระสารีบุตรท่านได้สำเร็จอรหันต์ อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเลนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สกาเลนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชา
ข้าพเจ้า ขอบูชา
ถ้ำสุกรขาตา
ถ้ำสุกรขาตา
เป็นสถานที่
เป็นสถานที่
สำเร็จอรหันต์
สำเร็จอรหันต์
ของพระสารีบุตร
ของพระสารีบุตร
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ในชาตินี้ด้วยเทอญ
ในชาตินี้ด้วยเถิด
อิมาหังพันเตภควา
อิมหังพันเตภควา
ตุมหากัง
ตุมหากัง
อัตตภาวัง
อัตตภวัง
ปริชัชชามิ
ปริสัชชามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพเจ้าจะตั้งใจศึกษา
ข้าพเจ้า จะตั้งใจศึกษา
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
นาการบัดนี้เธอ
ณ กาลบัดนี้เถิด
ให้ทุกท่านได้ปฏิบัติ